ปล่อยepisode ที่แบบ special มากๆเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
อ๋อ ปล่อย
วันนี้ Special Episode วันนี้
ปล่อย Special Episode วันนี้ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นการแสดงครั้งแรกของพวกเราทุกคนที่แบบได้ไปเจอเซตได้ไปเจอออกกองจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
มันเป็นการแบบปูเนื้อเรื่องก่อนเข้า episode หลักใช่ไหมเนื้อเรื่องหลัก
เอาง่ายๆว่าคือแบบเหมือนว่าแบบได้เจอยังไงมากกว่า
อืมประมาณนั้น
ใช่ไม่แนวปู อืม มีใครจะพูดอีกไหม
แล้วคนอื่นล่ะคะ
อ่ะมอนพูดไปมอนพูดมา
พูดไปแล้ว
อ่ะ
โน้ตเลยครับเชิญพูด
ฝั่งนู้นเลยครับ
พี่พบไหมพี่พบไหม
พี่พบปะ
พี่พบไป
ก็
คุณหมอ
ของพวกผมคู่ผมก็จะเป็น feel เหมือนกัน คุยกันปรับทุกข์กันการถาม deep talk ประมาณนี้ครับ ของคนอื่นเชนสกาย
เชียร์สกายก่อน
ครับคู่ผมก็เป็นแบบ
เชนสกาย
ผมเป็นคนโดนรังแกครับ แล้วก็มีโต้ที่มาช่วยผมทำให้พวกผมได้สนิทกันมากขึ้น
ดังกว่านี้
พูดดังๆหน่อย
โต
ของโตโต้อะ
ของผมนะครับ พี่โอมแกล้งผมอีกแล้วครับ ครับผมตามนั้นครับ
ตามนั้นนะครับตามนั้น
ตามนั้น
แล้วจากการที่เราได้มาเวิร์กช็อปใน EP นี้ค่ะที่แบบเราได้มาพัฒนาการแสดงรู้สึกว่าแต่ละคนมีความพัฒนาขึ้นยังไงบ้าง
จริงๆการเวิร์กช็อปตอนแรกคือผมก็ไม่รู้ว่าแบบการแสดงมันจะยากขนาดนี้ ด้วยความแบบ การเข้าใจตัวละครนะครับ ตอนแรกผมว่าแบบก็เข้าใจง่ายดี แต่พอรู้จริง ๆ ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่แบบตัวเองจะคิดไปนะครับ แล้วก็จริงๆตอนแสดงแบบถ้าแบบออกนอกเซตจริงๆครับ ก็อันนั้นตอนแรกครั้งแรกเลยนะคือตอนนั้นคือตื่นเต้น บทที่จำมาคือ หายเกลี้ยง เกลี้ยงเลยอันนั้นคือแบบ <laughs> หายหมดเลย แล้วก็มีช่วงแบบช่วงที่ไปถ่ายซีนบ้านปุนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนั้นก็ จำบทไม่ค่อยได้แต่หลังๆ ก็แบบรู้ trick ว่าแบบเราจะจำบทยังไงบ้าง
อืมใช่
เราก็ สุดท้ายก็จำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบเล่นได้ออกมา สำหรับผมก็ดีพอสมควรเลยครับผม
แล้วคู่อื่นล่ะคะคู่อื่นมีอุปสรรคอะไรไหมแบบที่เราแบบเวลาเข้าฉากด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เรามีการแก้ปัญหาพัฒนายังไงบ้าง
อ๋อ อ่ะ
ครับก็เป็นเรื่องของความสนิทนะครับเพราะตอนแรกพวกผมมาก็แบบไม่รู้จักกันเลยไม่อะไรเลยใช่ไหม มันก็เลยเป็นอุปสรรคครับที่ทำให้พวกผมเล่น connect กันยากขึ้น
ผมขอเสริม ก็คือคู่ผมอะตอนแรกคือผม <laughs> อันนี้ต้องตรงนะคือผมไม่ค่อยชอบม่อนเท่าไหร่แต่พอรู้จักม่อนจริงๆอ่ะผมแบบรู้สึกว่าม่อนแบบนิสัยดีมากๆเลย แล้วก็พูดเพราะ ไม่รู้จะพูดเพราะไปไหน
อ้าว
แล้วก็
เป็นคน
จริง ๆ ม่อน ก็มีอาจจะมีแบบปรับอะไรกันบ้างครับ ก็เคยคุยคุยคุยแบบปรับความเข้าใจกันว่าไม่ชอบอะไรกันชอบอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ
ของคู่ภพกฤษภพนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นการแสดงครั้งแรกของผม ผมเลยรู้สึกว่าผมมีการที่ติดขัดอยู่เยอะครับ แล้วก็ด้วยช่วงแรก ๆ ที่เราต้องปรับตัวเข้ากับตัวละครก็ยังมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่พอเหมือนแบบผมอยู่ในฉากกับกฤษกฤษก็จะคอยช่วย coaching ช่วยแบบไกด์ความรู้สึกไปด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่าผลงานมันออกมาดีขึ้น
กรีดเลยกรีดเลย กรีดเลย
ของ NJ Toto
เออโตโต้เอ็นเจโตโต้มีอะไรไหม
สำหรับคู่ผมก็มันเป็น3คนเนาะ ก็อาจจะต้องแบบว่าปรับความเข้าใจกันหลายอย่างอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า ต้องยอมรับว่าน้องเก่งมาก พอเข้ามาได้ปรับความเข้าใจกันนิดเดียวก็แบบว่าสนิทกันทุกคนเลย ครับผม
ครับผม
ให้เล่าเรื่องราวสั้นๆของแต่ละคู่ให้ฟังนิดนึงว่าแต่ละคู่มี story มีเรื่องราวอะไร
story ของแต่ละคู่
story จริง ๆ คู่ผมก็ไม่มีอะไรมากเลย คือโน่อะไปเป็นช่วงปิดเทอมนะพี่ แล้วก็เป็นการแบบ ไป
ไปทำเพลง
ของผมมาไปแต่งเพลงแต่งเพลงที่โรงเรียนครับ
ไปแต่งเพลงที่โรงเรียน
ของม่อนก็จะเป็นอะไรนะ
ไป
เก็บของเก็บของที่ห้องสภา
ย้ายของ ที่ห้องสภา
ใช่แล้วก็ จังหวะนั้นก็เหมือนปุนจะได้เจอกับโน่แล้วก็ได้ทำความรู้จักสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ไม่ spoil เยอะ ใช่ครับ
ครับ ของผมก็เหมือนแบบ ผมเป็นคนอ่อนแอครับ ผมก็เลยโดนรังแกครับ
โดนรังแก
คนอ่อนแอ
ครับ
อืม
แล้วผมก็เข้าไปช่วยมาวินครับ
แล้วก็
แล้วก็แบบทำให้เราอาจจะสนิทกันมากขึ้น
อ่า
อืม อ่ะ
รู้ก่อน
ครับก็ตัวเอิ้นพีทนะครับ story ที่อยู่ในเนื้อเรื่องก็สองคนนี้จะเป็นตัวละครที่สนิทกันอยู่แล้ว character มันก็จะแบบเป็นเพื่อนที่แบบเข้าขากันอะไรพวกนี้ก็จะแบบมีเรื่องที่แบบช่วยกันปรึกษากันบ่อยๆอะไรประมาณนี้
อืม
อ่า
ก็สำหรับของผมนะครับ ก็เป็นรุ่นน้องที่เข้ามาใหม่ในชมรมครับ ก็เลย พอเพื่อนมันแซวมากๆ ก็เลยแบบว่าอาจจะมี
เผลอตัว
เผลอตัวไปบ้างครับ
อ่าประมาณนี้
อ่า แล้วเราเป็นไงบ้าง
ของคุณล่ะครับ
อ๋อก็ ผมก็มีคนที่แอบชอบอยู่ในโรงเรียนนะครับ แล้วก็คงพยายามทำนู่นทำนี่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะสนใจหรือเปล่า ก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วเขาสนใจไหม
อ่า
ไม่รู้ครับรอดูเอา
อ่า
อ่า
เด็กมันยั่วก็เลยหลวมตัวไปบ้าง
<laughs> ประมาณนี้ครับ
ครับผม
อื
จะได้ดูกันเมื่อไหร่อยากให้ฝากผลงานนิดนึง
ขอโทษนะครับ
ฝาก
จะได้ดูเมื่อไหร่
จะได้ดูเมื่อไหร่
ฝากผลงานจะได้ดูเมื่อไหร่
กันยายนนี้ครับ วันที่เท่าไหร่ ไม่อันนี้บอกไม่ได้
แต่ว่ากันยายนนี้แน่นอน
ใช่ต้องรอติดตามที่ช่องทาง Tier 51 แล้วก็ LoveSick 2024 ทุกช่องทางเลยครับ ครับผม
ฝากผลงาน
ฝากผลงาน
ฝากผลงาน อ๋อแล้วก็ฝาก LoveSick 2024 ไว้ในอ้อมอดอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะครับ
อ้อ อ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็ฝาก MV เพลงสั่นครับ อย่าลืมไปดูด้วย
MV เพลงสั่น
กี่แสนแล้วกี่
ใช่
โอเค
แสนแล้วม่อนกี่แสนแล้ว
ตอนนี้ประมาณ
550,000
500,000แล้วเหรอ
ประมาณนั้น
จะ 600,000ละ
ขอถึงล้านได้ไหม
ขอถึงล้านได้ไหม ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น
ขอให้ถึงล้าน
อ่า
ขอบคุณขอบคุณ
อ๋อ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับกล้องตรงกลางสีฟ้าเสื้อสีฟ้านี้หน่อยนะคะให้น้องๆมองกล้องนี้นะคะ